สวัสดีค่ะ Toffee MadkittyFanpage ค่ะ เพิ่งกลับมาจากทะเลนะคะ ก็เลยมาเมาท์มอยกันหน่อย เพราะว่าทริปนี้ไปทำธุระด้วยแล้วก็แอบไปเที่ยวด้วยนิดหน่อยนะคะคือเจอแดดจัดเต็มมากคือปกตินี่กลัวแดดมากนะแต่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องให้อยู่กลางแสงแดดทั้งวันนะคะ
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น
<laughs> ด้วยความที่ไปหลายวันด้วยก็เลยเอากันแดดไปลองหลายตัวเลยนะคะ
อยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดี
แต่ตัวที่เข้ารอบคือสองตัวนี้เลย ของ Eucerin นะคะชดา <laughs> มีซาวประกอบความเด็ดของเขาก็คือมันเนื้อไม่มันแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเมาเรื่องกันแดดสำหรับคนเป็นสิวก่อนดีกว่า เราเองก็อยู่ในประเภทนั้นเหมือนกันนะ คือเป็นผิวที่เป็นสิวง่ายมาก เพราะฉะนั้นก็เลยต้อง concern ในเรื่องการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์มากหน่อยนะคะ กันแดดสำหรับคนเป็นสิวเราเชื่อว่าหลายคนต้องเลือกที่เนื้อก่อนใช่ไหมเนื้อต้องบางเบาอ่ะถูก แต่การบางเบาอย่างเดียวไม่พอนะจ๊ะ มันต้องไม่มันด้วยอ่ะ คือมันต้องไม่มีความมันติดผิวหรือเหนอะผิวอะค่ะเฮ้ยเรื่องความมันนี่สำคัญนะ เพราะว่า ตอนที่เราเจอแดดใช่ไหมมันก็ต้องมีเหงื่ออ่ะไหนจะผสมกับเมคอัพ ถ้ามันยิ่งมันอ่ะ มันก็จะยิ่งละลายเละไปติดอยู่ในรูขุมขน ซึ่งมันเสี่ยงต่อการอุดตันมากๆนะคะ นอกจากนี้ควรจะสังเกตดูด้วยนะว่ามันปราศจากพวกเคมีระคายเคืองผิวหรือเปล่านะคะ ก็จะดีที่สุดนะ เรื่องกันแดดกับคนเป็นสิวเนี่ยเราเข้าใจเลยนะ คือเมื่อหลายหลายปีก่อนมากแล้วเราก็เคยเป็น พอถ้าผิวเป็นสิวง่ายแล้วพานไม่ใช้กันแดดเนี่ยเราว่าไม่โอเคมากๆเลยนะ เพราะว่า แดดเมืองไทยนะร้อนมากร้อนจริงจังพอสิวหายแล้วรอยดำรอยแดงเป็นเรื่องปกติใช่ไหมผิวมันต้องสร้างขึ้นมาใหม่พอเราไปเจอแดดโดยที่ไม่ได้ป้องกันเขาอะค่ะพวกผิวเกิดใหม่เนี่ยมันยังไม่ได้แข็งแรงสมบูรณ์เต็มที่อะแสง ยู วี เนี่ยแหละเป็นตัวทำให้ผิวหมองคล้ำเพราะฉะนั้นให้เราบำรุงให้ตายขนาดไหนอะนะผิวมันก็จะฟื้นฟูยากอะค่ะมันจะทำให้รอยดำเนี่ยเห็นชัดขึ้นฝังลึกขึ้นสามารถเสี่ยงเป็นแบบฝ้าลึกอะไรอย่างนี้ได้เลยนะก็อย่างที่บอกแหละเราว่าเลือกผลิตภัณฑ์ให้มันเหมาะกับสภาพผิวเราดีกว่าเนาะสำหรับใครที่ไม่รู้เลยอะว่าตัวเองเป็นผิวสภาพแบบไหนมีปัญหายังไงนะคะเราแนะนำว่าไปตรวจผิวดีกว่าไปตรวจผิวกับเครื่องนะคะไปที่ Eucerin ก็ได้ค่ะคือเดี๋ยวไม่จำเป็นว่าต้องไปซื้อของเขาก่อนถึงจะได้ตรวจนะเดินเข้าไปเลยค่ะที่เคาน์เตอร์แล้วก็ถาม บี เอ ว่ามีเครื่องตรวจผิวหรือเปล่าคือเครื่องเขาว่าทันสมัยมากแล้วก็ตรวจได้ผลชัดเจนเลยนะคะตั้งแต่ basic เลยผิวเราเป็นผิวยังไงแห้งมันผสมหรือว่าชั้นใต้ผิวของเรามีปัญหาอะไรบ้างริ้วรอย ความยืดหยุ่นผิวความขาวความกระจ่างใสหรือแม้แต่เรื่องสิวนะคะเรื่องสิวนี่คือลึกมากเราเพิ่งไปตรวจมาเมื่อสองเดือนที่แล้วก็ยังคงเหมือนเดิม <laughs> ใต้ผิวมีเชื้อ P. acne อยู่นะคะเพียงแต่ว่ามันจะมีการระเบิดขึ้นมาไหมหรือไม่ยังไงมันก็อยู่ที่การดูแลตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรารู้สภาพผิวตัวเองมันดีตรงที่ว่าเราสามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ได้ตรงกับผิวนะคะก็ไม่ต้องลองผิดลองถูกอะไรมากอะไรแบบนี้นะมาถึงกันแดดมั่งสำหรับคุณคนนี้ นี่ ตัวนี้กันแดดสำหรับผิวหน้านะคะ ชื่อเต็มๆคือ Eucerin Sun Dry Touch Acne Oil Control นะคะ ตัวนี้ถือว่าค่ากันแดดสูงนะ ห้าสิบ บวกเลย จุดเด่นของตัวนี้ที่แบรนด์เคลมมาแน่นๆเลยก็คือลดความมันช่วยคุมความมันนะคะ เนื้อเขาจะไม่มันไม่เหนอะด้วยสารคาร์นิทีนที่ช่วยลดความมันใต้ผิวได้ด้วยนะ แล้วยังทดสอบแล้วว่าสามารถลดแบคทีเรียใต้ผิวได้ถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อแบคทีเรียลดลงสิวอุดตันก็จะลดลงด้วย เพราะเป็น dermatological skincare ด้วยนะ ทดสอบกันใน lab อย่างหนักหน่วงอยู่แล้วนะคะ แล้วตัวนี้ test ลงผิวคนไทยด้วยนะ ว่าเขาไม่อุดตันไม่เกิดสิว แล้วก็ยังไม่มีพาราเบน ไม่มีสี ไม่มีน้ำหอม คือเป็นมิตรกับผิวที่เป็นสิวมากๆจริงๆ มาดูเนื้อกันดีกว่า เนื้อเป็นเจลครีมค่ะ ที่ค่อนข้างคงตัวเกลี่ยง่ายค่ะ ไม่ลื่นไม่ไหลไปไหน ซึมผิวเร็ว แล้วก็ไม่ทิ้งความมันบนผิวแป๊บเดียวคือซึมหายหมดแล้ว ไหนๆก็ไหนๆอะเปรียบเทียบให้ดู อันนี้คือกันแดดตัวอื่นนะ ไม่บอกยี่ห้อแล้วกัน เป็นเนื้อที่บางเบา แต่เขาไม่ได้เคลมว่าเขาคุมมันหรือว่าเป็นสูตรสิวอะไรแบบนี้นะ บางเบาจริงไหม บางเบาจริง แต่ให้ดูนี่เห็นปะพอส่องไฟแล้วเห็นชัดมากว่ามันวาวอะค่ะ เขามีความมันอยู่ในเนื้อของผลิตภัณฑ์ถึงแม้ว่ามันจะบางเบานะ ฝั่งนี้ Eucerin นะคะ ฝั่งนี้คือตัวที่เอามาทดสอบด้วย เห็นปะเนื้อมันจะเงามาก เดี๋ยวทดสอบแบบนี้อาจจะเห็นไม่ชัด เรามีจูนี่ <laughs> เป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นตัว tester อุ้ย เป็นตัว tester ของ Eucerin ค่ะเขาจะมีแผ่น Acne Oil Control Indicator ให้นะคะ จะเปรียบเทียบความมันระหว่าง Eucerin Acne Oil Control กับตัวที่เราจะเอามาทดสอบด้วย หยดไปอย่างละหนึ่งหยดนะคะ ช่องบนจะเป็น Eucerin ด้านล่างจะเป็นตัวอื่น ทิ้งไว้อย่างน้อย เจ็ด นาที ตัวชี้วัดก็คือถ้าอยู่ในช่องที่หนึ่งเนี่ยจะไม่มันวาวไม่อุดตันโอกาสเกิดสิวน้อย ช่องสองก็คือมันวาวเล็กน้อย อาจจะเกิดการอุดตันบ้าง ช่องที่สามก็คือมันวาวมากเหนอะหนะอุดตันมีโอกาสเกิดสิวสูง ทดสอบให้เห็นหลายทีก็จะเห็นว่าของ Eucerin เนี่ยคือแปะไปตรงไหนเขาก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะ เนื้อเขาจะไม่กระจายความมันออก ตัวที่เอามาทดสอบด้วยก็คืออย่างที่เห็นและยิ่งทิ้งระยะไว้นานมากขึ้นเขาก็ยิ่งกระจายตัวมากขึ้นนะคะ เรียบร้อย การทดสอบอันนี้ทำให้ได้รู้ว่าเป็นอะไร <laughs> ทำให้ได้รู้ว่ากันแดดที่เนื้อบางเบาก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่มัน ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ทำให้เกิดสิว ลองทดสอบกับกันแดดตัวเองดูก็ได้นะ อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งคือไม่พูดถึงไม่ได้เลยชอบมากอ่ะ อยู่ในลายของ Dry Touch เหมือนกันนะคะ Eucerin Sun Spray Dry Touch ตัวนี้ค่ากันแดดอยู่ที่ ห้าสิบ นะ เขาก็มี Oxidant Filter เหมือนตัวนี้เลยนะ ชอบที่เขาใช้ง่ายมาก เนื้อแห้งมาก แล้วตัวสเปรย์อะหัวสเปรย์เขาเล็กมาก เวลาฉีดอะมันได้ละอองที่ค่อนข้างเป็นวงกว้างแล้วก็ทั่วถึง เวลาออกแดดต่อเนื่องบางทีมันไม่มีอารมณ์มาแบบโอ๊ยทากันแดดซ้ำ นอกจากจะเลอะมือเหนียวตัวเลอะเสื้อผ้า ตัวนี้ตอบโจทย์มาก คือมันแห้งมาก ฉีดฟืดเดียวจบ คือตัวสเปรย์เนี่ยเพื่อนผู้ชายโคตรจะชอบแย่งใช้เลย พอเห็นเราฉีดใช่ไหมมันก็ฉีดด้วยความที่ผู้ชายเขาไม่ชอบอะไรทาตัวอะไรเงี้ยมั้ง อืมอาจจะดูไม่แมนหรืออะไรก็ไม่รู้ว่า เออเขาน่าเก็บตังค์แล้วนะ สถานที่ซื้อ Eucerin โอ้เยอะมากโรงพยาบาลร้านขายยาร้านบูสร้านวัตสันเยอะมากนะคะหาได้ไม่ยากเลยราคากันแดดหน้า ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทตัวสเปรย์ใหญ่บึ้มขนาดนี้ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทราคาจะสูงกว่ากันแดดที่อยู่ใน drugstore ทั่วไปอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นเวชสำอางนะคะแล้วก็มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างเฉพาะอืม โอเคก็วันนี้ก็มาแชร์หลายเรื่องเลยเนาะเป็นเรื่องสำหรับคนที่เป็นสิวล้วนๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ